ชอบตรงที่เขาไม่เยิ้มไม่มันชอบตรงนี้ สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องของ NOEY ONEE Channel ก็หลังจากที่ห่างหายไปจาก YouTube สักพักใหญ่ๆนะคะ ไปทำอะไรมาบ้างก็ทำงานนะ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินค่ะทุกคนค่ะ ตากแดดตลอดเวลานะคะ ก็เลย ตัวดำ นะผิวแทนขึ้นมานิดนึงดูดิ ผิวคล้ำขึ้นมานะคะ แต่ว่าหน้าดิฉันก็คือยังแบบ ยังขาวอยู่เห็นปะเพราะว่าอะไร เพราะว่าเรามีกันแดดจีจ้าเลยก็มาพร้อมของถูกและดีจากในเซเว่นนะคะ นั่นก็คือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะคือ KAUV Whitening Soft Cream SPF 50+ PA 4+ นะคะ เป็นสูตรควบคุมความมันนะ ไม่มีแอลกอฮอล์นะ ไม่มีพาราเบนนะคะ และไม่เยิ้มแล้วก็เบาสบายผิวมากๆนะคะ ทาปุ๊บซึมง่ายมาก ตัวนี้นะคะเป็นกันแดดเนื้อบางเบาเบาที่สุดที่เคยมีมาเลยนะคะ หน้ากล่องนะเขาก็เคลมไว้แรงมากนะคะ ซึ่งไม่ผิดหวังบางเบาเอาอยู่กันแดดคุมมันกันฝุ่นไม่ดำไม่เยิ้มจริง นี่คือเรื่องจริง เพราะออนซินิใช้มาแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการปกป้องผิวที่ถูกทำร้าย จากพวกรังสี UVA UVB ไม่ทำให้หน้าของเราไม่ทำให้ผิวของเราเนี่ยแก่ก่อนวัยอันควรนะคะ ช่วยปลอบประโลมผิวนะคะ จากการถูกทำร้ายจากแสงแดด จากฝุ่น จากควันต่างๆ ที่สำคัญก็คือจะช่วยเติมอาหารให้กับผิวของเรานะคะเดี๋ยวเนยเปิดให้ดูนะครีมเอาแบบนี้นะคะ นี่เลย นี่นะ หลายคนตกใจว่าเฮ้ยแก้ขาวจังทาไปแล้ววอกปะไม่วอกจ้าเดี๋ยวปัดให้ดู ทาปุ๊บมันก็จะซึมปั๊บนะคะ เพราะมันบางเบามากๆนะ และที่สำคัญเนี่ยเวลาทาไปแล้วนะคะ เราจะรู้สึกว่าเขาช่วยทำให้หน้าของเราเนี่ยดูมีออร่าขึ้นจริงๆนะ อันนี้ก็คือเนยไม่ได้คิดไปเองนะ เนี่ยเห็นไหม ข้างนี้กับข้างนี้ก็คือแตกต่างกันเลยเนาะ เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวมาทาให้ดูนะคะ จุ๊บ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  นี่เลยค่ะ เนยชอบที่เขา ไม่มีกลิ่นหอมอะ ซึมเร็วมากๆ ทาปุ๊บก็คือซึมปั๊บปาดเสร็จแล้วก็คือแบบว่าหายไปแล้วกลืนไปกับผิวแล้วนะคะ เนี่ยเห็นไหมฝั่งที่ทาก็คือดูแบบ ใสขึ้นดูมีออร่าดูวิ้งดูพร้อมขึ้นอะไรเงี้ยดูเป็นชะนีผิวดีนะ แต่ฝั่งที่ยังไม่ได้ทาก็คือโบเบนะ ก็คือแบบแห้งแห้งเหือด ก็อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าปล่อยให้รังสี UV ทำร้ายผิวหน้าของเรานะคะ แล้วยิ่งแบบคนทำงานข้างนอกอย่างเงี้ย ยิ่ง ปล่อยปละละเลยไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะคะ ก็ลองไปหา น้องเขามาใช้กันได้นะคะ น้องคนนี้นะคะก็มีขายทั้งในเซเว่นวสันต์แล้วก็บิ๊กซีเลยนะคะ แต่ว่าแต่ละที่ก็จะมีขนาดที่แตกต่างกันนะคะ อย่างเช่นเซเว่นเนี่ยก็จะปริมาณ 15 กรัมนะ ราคา 95 บาทนะคะ ส่วนวสันต์นะคะก็ ปริมาณ 40 กรัม ราคา 359 บาท ส่วน บิ๊กซีนะคะก็คือ 30 กรัมนะ ราคา 199 บาท ก็น่าสนใจ เนยก็มาให้ดูนะคะ หลังจากที่ใช้กันแดดไปเนี่ยหน้าเยิ้มหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ก็บรรยากาศก็คืออยู่ที่สวนนะคะ มีการเปลี่ยนเสื้อเรียบร้อยนะคะ เพราะเมื่อเช้าเนี่ยเสื้อตัวนั้นเนี่ยมันโชว์สะดือเกินไปนะคะ มันไม่เหมาะกับการมาสวนนะอ่ะดูนะคะว่า ไม่เยิ้มเลยไม่มันเลยนะคะ เพราะน้องคนนี้ก็คือเป็นสูตรควบคุมความมันนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ไม่รำคาญผิว ใช้แล้วก็คือสบายผิวมากๆนะคะ นี่เลย สวยอะน้องซอบน้องซอบเขาน้องซอบฝากไว้ด้วยนะ KAUV Whitening Soft Cream นะคะ SPF 50+ PA 4+ นะคะ เบาสบายผิวไม่เยิ้มไม่มันไม่หยดไม่ย้อยนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นกันแดดเนื้อบางเบาที่สุดที่เคยมีมานะคะ